ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ ที่ถูกนำมาใช้ ให้การตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้น และหนึ่งในนั้นคือเครื่อง Magnetic Resonance Imaging หรือที่เราเรียกกันว่า MRI นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่อง MRI ว่าคืออะไรแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเบลค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็อยู่ในห้องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเครื่อง MRI เนี่ยจะมีลักษณะการทำงานอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอบถามคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยเล่ารายละเอียดกับเครื่อง MRI หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เครื่อง MRI นะคะ หรือชื่อเต็มก็คือ Magnetic Resonance Imaging นะคะ เป็นเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
หลักการทำงานก็คือจะเป็นการทำปฏิกิริยาของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นความถี่วิทยุนะคะ กับตัวโปรตอนที่เป็นอนุภาคภายในร่างกายนะคะ แล้วก็แปลผลผ่านระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ได้ภาพที่เป็น3มิตินะคะ
ค่ะ แล้วอย่างตัวเครื่อง MRI ค่ะ มีการทำงานต่างกับเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไปยังไงบ้างคะคุณหมอ
ภาพที่ได้ก็คือจะเป็นภาพ3มิติ ภาพที่ได้ก็คือจะค่อนข้างเสมือนจริงนะคะ ละเอียดกว่าภาพเอ็กซเรย์ซึ่งจะเป็นภาพ2มิติ
ค่ะ
แล้วก็การตรวจ MRI เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องได้รับการสัมผัสกับสารทึบรังสีเหมือนในการตรวจเอ็กซเรย์ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสามารถตรวจได้ทั้งในคนที่ตั้งครรภ์รวมถึงเด็กนะคะ
แปลว่าเครื่องนี้มีความปลอดภัยสูง
ค่ะ
คุณหมอคะอย่างเครื่อง MRI ตัวนี้ค่ะ สามารถตรวจรายละเอียดชัดได้ถึงระดับไหนคะ
ก็ตรวจได้ค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็คือดูได้ตั้งแต่ระดับเส้นเอ็นกระดูกเนื้อเยื่อนะคะ
คุณหมอคะอย่างเครื่อง MRI ค่ะ ใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคหรือว่าอาการอะไรได้บ้างคะ
ก็การตรวจ MRI นะคะ ก็คือสามารถตรวจกับอวัยวะเกือบทุกอวัยวะในร่างกายได้นะคะ ตัวอย่างเช่นการตรวจ MRI สมองนะคะ ก็สามารถดูได้ตั้งแต่การวินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ดูเนื้อสมองโดยละเอียด แล้วก็ดูหลอดเลือดว่ามีปัญหาตีบหรืออุดตันอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดู เรื่องของสมองขาดเลือดนะคะ รวมไปถึงภาวะสมองเสื่อมอะไรได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็น โรคทางด้านของ กระดูกนะคะก็สามารถตรวจวินิจฉัยภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมหรือคะรวมถึงกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น ตรวจ MRI หัวใจก็สามารถสแกนดูถึงลึกถึงกล้ามเนื้อหัวใจรวมไปถึงหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจได้ทั้งหมดค่ะ
คุณหมอคะอย่างที่กำลังกระดุกกระดิกอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะก็อันนี้เป็นภาพของเนื้อสมองโดยละเอียดนะคะเป็นภาพตัดขวางนะคะก็คือดูได้ละเอียดทุกระดับนะคะ
โอ้โหชัดมาก
แล้วก็สามารถที่จะดูเป็น เฟสหรือว่าเป็นภาพของสมองขาดเลือดโดยเฉพาะนะคะ
อืม
อันนี้เป็นภาพของหลอดเลือดนะคะก็คือเป็นหลอดเลือดทั้งหมดที่ไปเลี้ยงสมองตั้งแต่บริเวณลำคอขึ้นไปทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองทั้งหมดนะคะ
ก็จะเห็นเป็นภาพตามนี้แล้วอย่างที่บอกว่าอาการหนักมากถึงขนาดไหนที่จะต้องเข้ารับการตรวจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ มีภาวะสงสัยโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดนะคะก็คืออาจจะมีอาการในลักษณะอ่อนแรงเฉียบพลันนะคะหรือว่าปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเดินเซนะคะหรืออาการทั่วไปที่ไม่ควรมองข้ามเช่นมีปัญหาเวียนศีรษะนะคะเป็นเยอะนะคะหรือมีอาการร่วมกับเดินเซร่วมด้วยอันนี้ก็แนะนำให้มาพบแพทย์เฉพาะทางค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ผู้ช่วยเทคนิเชียลสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราอยากจะทราบเรื่องการเตรียมตัวค่ะก่อนเข้ารับการตรวจเครื่อง
ครับ
MRI จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ถอดเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับ
ค่ะ
สร้อยแหวนนาฬิกา
ค่ะ
ฟันปลอมที่ถอดได้นะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุด
ค่ะ ทางห้องด้านนี้ได้เลยค่ะ
ด้านนี้ ใช่ครับแล้วก็เราเข้าห้องตรวจนะครับ
ค่ะแล้วก็ในการขั้นตอนค่ะของการตรวจ MRI มีการทำงานอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
คนไข้นอนหงายบนเตียงนะครับ นอนนิ่งๆไม่ขยับเลยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมีลูกบีบฉุกเฉินไว้ให้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรตรวจต่อไม่ไหวแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเอาไว้บีบเรียกเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้ามา
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอเบลนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่อง MRI ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังรับชมอยู่นะคะแล้วอยากจะมาเช็คอาการในการเบื้องต้นนะคะ ที่คุณหมอได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอเบลนะคะ ที่ศูนย์สมองของโรงพยาบาล Thonburi Thawiwatana ได้เลยค่ะ